สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ขอต้อนรับสู่ AI Signal นะครับ สวัสดีครับคุณไหม
สวัสดีครับคุณตั้ง
เราพบกันใน episode ที่ 233 นะครับ สัปดาห์ที่แล้วนี่ทั่วโลกเลยตลาด แดงแดงลึกๆเลยนะครับ
ครับผมทั่วโลกเลยครับ
เรามีเพื่อนเราไม่ต้องเสียใจไปใช่ไหมหุ้นไทยเราเนี่ย
ใช่ครับผมใช่ทุกคนร่วงเราก็ร่วง แต่ทุกคนขึ้นเราไม่ขึ้นแค่นั้นเองครับ
พึ่ง เราไม่ขึ้นด้วยนะตอนลงเรานี่ร่วมทุกข์ร่วมสุข
<laughs>
ครับ เมื่อ
อ่ะครับผม
สัปดาห์ที่แล้วยังมองอยู่เลยว่า SET จะลงมาที่แนวรับ 78.6% เนี่ยที่ประมาณนี้ตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยลงมา 3% กว่าเนี่ยก็
ครับ
ที่เราคุยกันไว้สัปดาห์ที่แล้วก็ไปตามนั้น
ไปจริงนะครับใช่
นะ เส้นนี้
<laughs>
ก็ถือว่าเป็นแนวรับแนวหนึ่งนะครับ ที่สมควรจะเห็นอะไรมันก็ราคาน่าจะเด้งขึ้นได้บ้างเนาะ
ครับผมใช่ครับ
สำหรับ KT ครับ
อืม
Market ก็เลยเป็น Market ปิดอยู่นะครับ สีแดงเส้นนี้นะครับ Market ปิด
อืม
ผมพาดูตัว
ครับผม
transaction นิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวนะ ตัวพอร์ตนะครับ พอร์ตเราก็เป็นพอร์ตเปล่า นะครับ ไม่มีของอะไรนะครับ แล้วก
ครับผม
็ ตัว transaction นะ ของสัปดาห์ที่แล้ว
ท่านก็ ไม่มีอะไรเคลื่อนไหว ครับผม
เดี๋ยวนะ กดผิด เป็น April
ครับ
ไม่มีรายการนะครับ
ครับผม อ่าโอเค
Market ปิดก็อยู่เฉยๆไปก่อนนะครับ
เพราะว่า
ต
ใช่ครับผม
ัวเวลามันลงมาแบบนี้ System เราก็จะไม่มีส่วนร่วมด้วย
อืม
ก็คือเราถือเงินสดไปก่อน มันจะลงลึกแค่ไหนก็ไม่รู้อะก็รอจนกว่าจะมีโมเมนตัมขาขึ้นรอบใหม่แล้วกัน
ครับ
แล้วเราค่อยเข้าไปมีส่วนร่วมในตลาดนะครับ คอนเซปต์ของ KT เป็นแบบนี้นะครับ
ถือว่าดีนะครับผม เยี่ยมเลย
มันถ้ามันลงยาวๆมันก็ดีอะเนาะ ถ้ามันขึ้นขึ้นลงลงบางทีก็กวนใจเหมือนกันนะครับ
อืม อ่า คือไม่เทรดก็ save ตัวเองได้
ใช่ใช่ใช่
นะครับ <chuckles>
มันหลายๆครั้งเราก็กลับไปซื้อในราคาต่ำกว่าเดิมนะ
ครับ
ไปเริ่มกันใหม่ครับ
ครับ อ่า
สัปดาห์ที่แล้วมันเป็นยังไงมาดูนี่นะ เป็นสัปดาห์ที่ ตลาดหุ้นอเมริกาลงประมาณ 10% นะครับ
อืม
โดยเฉพาะ2วันสุดท้ายเนี่ย นะ ลงแบบเปิดแก็บลงกันไปเลยนะครับ
ครับ
โอ้โห
นั่นนะครับอือฮึ เกิดจากนโยบายภาษีของอเมริกานะครับอือฮึ
เนี่ยเวลา ครับผม
อืม
เอ๊ะรายการเราต้องสนใจข่าวด้วยเหรอ
อืม ก็มันก็พากันลงมาตามข่าวด้วยส่วนหนึ่งครับ <chuckles>
ก็ ครับ ข่าวหนึ่งก็คือมันอยู่ใต้เส้น200นะครับ เนี่ย
ครับ
คือพอหลุดเส้น200 daily นะครับ ขึ้นไป revisit แล้วก็ทิ้งอย่างนี้เลย
ครับ
ไม่ผ่านนะครับไม่กลับขึ้นไปยืนเหนือได้ นี่คือบทบาทของเส้น200นะครับที่ทำงานได้อย่างชัดเจนจริงๆ นะครับ ใน NASDAQ ก็เช่นกัน หลุด200ขึ้นไปแตะแล้วลงทิ้งดิ่งนะครับ เส้น200นี่สำคัญจริงๆนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับอือฮึ
เนี่ยใน NASDAQ เนี่ยทำงานดีมาตลอดเลยนะ แล้วก็ลงนี้ถามว่า มันก็เป็น มันแตะมา2ครั้งแล้วอ่ะครั้งนี้หลุดก็ไม่แปลกอะไร แล้วก็ทำหน้าที่ในขาลงได้ดีด้วยครับ
ครับ อืม
โหขนาดทองคำยังลงอ่ะคิดดูอ่ะทองคำก็
<chuckles>
โอ้บอสไปเยอะนะ
อืม
ครับทองคำ
อาครับผม
วันศุกร์นั้นลงมา 2% กว่านะครับ
แต่ก็เหมือนย่อนะครับผมนะ
ครับก็เรียกว่า ย่ออย่างนี้ก็ไม่ได้เยอะอะไรนะ
อืม
แต่ silver ดิ
ใช่ครับผม
silver เป็นเรื่องที่น่าแปลกใจ silver ลงท่านี้เลยนะ
อื้อฮือ
ครับ
ทะลุเลย
ทะลุเลย
ใช่ครับผมทะลุเส้น200มาเลยด้วยอะฮะ
ครับ
อืม อันนี้ก็เริ่มน่ากลัวนะครับถ้าดู
ครับเนี่ยดูดิน้ำมัน
อา
เรียกว่าสัปดาห์ที่แล้วนี่คืออะไรๆก็ลงนะ
ครับผมก็สับสายหมดเลยครับ
ครับ เรามีอยู่อย่างหนึ่งที่ยังโอเคอยู่ก็คือ Bitcoin นั่นเอง <laughs> บิตคอยอยู่เฉยๆนะ
<laughs>
Bitcoin ไม่ได้ทำอะไร แต่ Bitcoin ก็อยู่ใต้เส้น 200นะครับ
ครับผมบิตคอยน์
อย่าลืมว่ามันอยู่ใต้เส้น200นะ
อื้อฮือก็ทรงนี้ก็อันตรายเหมือนกันนะเนี่ยครับ
อันตรายนะ จริงๆแล้วไม่ใช่จุดที่แบบดีน่าจะดีใจ คือเมื่อคืนนะ เมื่อคืนก็คือวันศุกร์อ่ะ ก็จะมีสายหนึ่งที่จะบอกว่า
ครับ
โอ้ Bitcoin นี่มันเป็น safe haven นะ คนอื่นเขาลงกัน Bitcoin ไม่ลง
อะฮะ
แต่จากข้อเท็จจริง
ครับผม
ในตัวชาร์ตเนี้ย Bitcoin อยู่ใต้เส้น200นะครับ
อืม
เนี่ยแล้วถ้าจะมองว่าถ้าเขาจะลงเนี่ยสัก 10% เนี่ย มาที่ resistance ตัวนี้เนี่ยก็สวยงามนะ สัก 11% กำลังดีเลยเนี่ย
ง่ายๆเลยนะอือฮึ ใช่
ก็ถือว่า จะได้ครบท่านะ
ให้ลงมาตรงนี้พอใช่ไหมฮะ
พอพอพอ <laughs> อย่าเยอะกว่านั้นเลย <laughs> ใจคอไม่ดี นะ
อ่ะอีกตัวเลยครับเซจี้ครับผมอ่า
ครับเซจี้ครับ
พูดถึงบิตคอยแล้วต้องดูตัวนี้ครับ
จริงๆทั้ง
มาไหม
IBIT กับ SETG เนี่ยเขาอยู่เหนือเส้น200นะ IBIT นี่คือ
อ่า
ETF ของETF ที่ถือ Bitcoin เนี่ยก็อยู่เหนือเส้น200แต่ตัว BTC เองที่อยู่ใน Exchange เนี่ยเขาอยู่ใต้เส้น200ครับ
อืม
เราก็ไม่ค่อยเคยเจอสถานการณ์นี้นะว่า
เป็นแดงกัน
จะต้องมาเปรียบเทียบกัน ว่า ทำไมในตลาดหุ้นอเมริกาเนี่ย มันอยู่บนเส้น200แต่ใน Exchange เนี่ยอยู่ต่ำเส้น200เราก็ไม่ค่อยเคยเจอสถานการณ์นี้เท่าไหร่ แล้วก็จะเชื่อตัวไหนดีนะก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ครับ
เพราะว่าใน
ช่วงนี้เหมือน
ครับ
ที่อยู่ในตลาดทุนมันเหมือนจะ นำมาหน่อยนะ
แล้วเขาก็คือเขาเพิ่งมีมาไม่ค่อยนานด้วยไง มันก็เลย
อ๋อ
ยังไม่สามารถจะเปรียบเทียบได้หลายๆครั้ง ว่าใครแข็งกว่ากันอะไรทำนองเนี้ย
อืม อืม
มี ฮ่องกงเนี่ยเมื่อวันศุกร์เขาไม่ได้เปิด นะครับ
แน่นอนครับเดี๋ยวมา
ไม่ได้เปิดแต่ว่าตัว
วันจันทร์หน้า
ตอนบ่ายเราแล้วนะ HK 50เนี่ย ที่จริงดิ่งมา
อืม
5% เนี่ย มาลงตอนบ่ายๆเลยนะ5% ครับ แต่ก็ยังห่างเส้น200อยู่นะ เมื่อคืนตัว
อืม
หุ้นจีนที่อยู่ในอเมริกาเนี่ยอย่างเช่นบาบาเนี่ย นะครับ บาบาลงมา 9.89% นะเกือบ 10% ซึ่งกลายเป็นว่าหุ้นจีนเนี่ยลงหนักกว่าหุ้นอเมริกา
อ่าใช่ครับโอ้แต่อเมริกาก็ลงทุกตัวเลยอืมใช่
ในอเมริกาลงหนักกว่าหุ้นอเมริกาอีก ใช่ไหมเพราะ NASDAQ เขาลงกันประมาณ
ใช่อืม
6% บาบาเนี่ยลงไป9เกือบ 10%
อือหือ
JD ลงไป 7% กว่า นะ ตัว KWEB นี่เป็น ETF China ก็ลงมา 9.4% เนี่ยเมื่อคืนหุ้นจีนที่ไปเทรดอยู่ใน ไป list อยู่ในอเมริกาลงหนักกว่าหุ้นอเมริกาครับ
โอ้โห
เพราะฉะนั้นเช้าวันจันทร์มานี่ฮ่องกงก็คงจะแดง อย่างน้อยก็คงต้องมี 5% กว่า 5 ถึง
อืม
5เกิน5นะน่าจะเกิน 5% นะครับ
อันนี้ถ้าเขาถาม ลงอย่างนี้นี่ น่าจะมีแนวรับให้เขาว่างไหมครับเขาอาจจะอยากซื้อกันแล้วนะคุณตั้ง
อ้าวนี่ไงครับ ห่างเสงเราตีไว้2กล่องนะครับ
อืม เนี่ย
ให้ผมเดากล่องล่างจริง มันก็ต้องลงมา
เดี๋ยวอันนี้ต้องเปิดมาต้องลงมาแล้ว
10 กว่าเปอร์เซ็นต์นั่นแหละ
สิบ
10กว่าเปอร์เซ็นต์ครับ
อืม อืม ครับ
นะ
ก็ ใจเย็นกันนะครับ
ครับ
อย่าเพิ่งรีบซื้อใช่ไหมครับรอมันพลิกตัวให้มันดูแนว ที่จะฟื้นตัวขึ้นไปถึงจะเริ่มซื้อดีกว่านะคุณตั้งนะ
ใช่ใช่ใช่ ก็ถ้าเราซื้อครับเราซื้อตามกราฟเราก็ต้องรอให้มันเข้าจุดที่เรา รอมัน
ใช่ครับผม
ครับ
ใช่
บางทีหลายๆครั้งคุณหมายตีกล่องตอนมันขาขึ้นเนี่ยตอนอย่างเงี้ยค่อนข้างแม่นนะ
อ่าฮะ
เออ คล้ายๆว่าถ้าเราไม่ได้ตีกรอบไว้บางทีเรา อาจจะจิตใจเราอาจจะไป อยากซื้อตอนย่อมั่งอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เออ ถ้าตีกรอบไว้นานๆเนี่ยรู้สึกว่าดีแม่นยำ
ใช่ใช่ใช่ อืม เราไม่ได้ซื้อตอนย่อกันเนาะตั้งนะใช่ไหม
ซื้อที่ support
เราซื้อตอนมันกลับตัวแล้วนะใช่
อืม เออเดี๋ยวรอดู
อืม
ก็หลายๆรอบซื้อเสร็จก็ลงต่อลงต่อนะ <laughs> แต่ก็ ฮ่องกงตอนหลังก็เด้งขึ้นไปก็เรียกว่าโอเคอยู่
<laughs>
ก็มีแต่หุ้นไทยเรานี่แหละที่ ไม่ค่อยมีโอกาสให้ฟื้นเลยครับ
อ่ะหุ้นไทยลงหนักเรามานั่งลุ้นกันว่าหุ้นไทยจะลงไปถึงไหนนะครับ แนวรับล่างอาจจะมีจุดไหมครับ
ถ้าเป็นเส้นสีน้ำเงินนี้อยู่ที่ประมาณ 1,050 นะครับ
1,050อืม
1,050 ตอนนี้ 1,125 ครับ ส่วนต่างของเจ้าสองเส้นนี้ก็อยู่ที่ประมาณสัก 5% กว่า
5% อ่าฮะ
ครับ
เป็นไปได้ครับอีกสัก
6% 6%
เดือนสองเดือนอือฮึ
ครับ ก็ใช้เวลากันไป
ครับ
เนาะ
อืม อ่ะ ลงเยอะนะครับ ก็เตรียมกระสุนกันไว้เยอะๆครับ
นั่นคือคำแนะนำการลงทุนครับคุณไหมเตรียมกระสุนไว้เยอะ
ครับผม หรือว่าติดอยู่ข้างบนกันหมดแล้วครับ
<laughs> เป็นโอกาสของผู้ซื้อนะ
อ่ะ แต่ถ้าได้ดู AI ก็จะเราจะ ไม่มีค้างหุ้นนะครับผม
ถูกต้องครับ
อ่า ในน้อย
ครับผม
นะ
KT ผมเชื่อว่า
อย่างน้อยเราก็มี
น่าจะได้มาซื้อเฉลี่ยประมาณนี้ 1,100 1,200 นี่แหละ อยู่ประมาณนี้
ใช่ใช่
พอถ้าเขากลับตัวกว่าจะฟอร์ม
ถ้าเริ่มฟื้นตัวกลับได้
ครับกว่าจะฟอร์มตัวอะไรเนี้ย KT กว่าจะเข้าก็คงอยู่ประมาณ อีกเป็นเดือนนะครับเนี่ย
ครับผมใช่
เดือน 2เดือนนะจริงๆต้องมีเดือน2เดือนเลยเพราะว่าบาร์ สัปดาห์หนึ่งมีแค่4บาร์เอง 4 บาร์กว่าโมเมนตัมจะกลับมาเนี่ยไม่เร็วนะครับ
อ่าฮะ
โมเมนตัม weekly
อืม ใช่ใช่ครับ นี่นะครับการมีระบบเทรดก็จะช่วยได้เยอะเพราะบางท่านเนี่ยเห็นหุ้นลงอย่างนี้เนี่ยอื้อหือ มีแต่ไปรับไปรับนะครับ ทะลุไปเรื่อยนะครับเนี่ย
ทะลุไปเรื่อยครับ
ใช่
ยิ่งถ้ามองภาพต่างประเทศด้วยอะว่าเนี่ยเขาลงกันขนาดเนี้ย
โหดนะครับ อืม
ไทยเราก็จะฟื้นผมเชื่อนะต้องเห็นจีนฟื้นก่อน ไม่งั้นไทยมันก็
อ่า
ฟื้นไม่ได้หรอก ต้องเห็นจีนรับอยู่แล้วเริ่มฟื้นอ่ะไทยอาจจะถึงจะฟื้นได้
อ่า
ถ้าผมจะไม่ค่อยเชื่อว่าไทยเราจะฟื้นก่อนเป็นประเทศแรกๆครับไม่คิดอย่างนั้นนะ <laughs> แล้วเดี๋ยวเวียดนามเหรอมันมี
อืม
อ๋อเวียดนามก็ยังไม่ได้ไม่มีอะไรเลยแค่นี้เอง
อ่าฮะอ่าฮะ
เจอข่าวเข้าไปลงมาสัปดาห์ที่แล้วลงมา 8%
ครับ
อ๋อไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่
อ่าแต่ต่ำกว่าเส้น200แล้วใช่ไหมครับนี่
หลุดครับใช่หลุดเส้น200 อันนี้
หลุดนะ
weekly นะ
อ่า
ถ้า daily คือหน้าตานี้
โอ้อืม อ่ะ
มาขึ้นมา revisit แล้วก็ลงต่อ <laughs> อันนี้คือเวียดนาม
เออ
นะ ว่าไป สัปดาห์หน้านี้ก็คงหวังว่าจะมี
อืม
rebound บ้างเนาะ จะได้เป็นธรรมชาตินะ
น่าจะนะ
ครับครับ
ถ้าลงต่อนี่แย่กันหมดเลยนะครับอืม
แล้วก็ลุ้นกัน แย่ยังไงคุณหมายก็เราไม่มีหุ้นอ่ะ
อืม
นะอยู่ใน system ก็ตอนนี้ไม่มีนะครับแล้วก็ผมจะลุ้นๆเสาร์อาทิตย์นี้อย่าให้บิตคอยน์ลงมาเลยเพราะว่า
ครับ
ก็เป็นความหวังของชาว crypto นะที่ว่า NASDAQ ลงเยอะมากเลยหุ้นทั่วโลกเลยแต่บิตคอยน์ไม่ลงนะครับ อย่ามาลงเสาร์อาทิตย์นี้นะ
<chuckles> พอลงกันหมดบิตคอยไม่ลงแต่ถ้าคนขึ้นบิตคอยอย่าลงนะต้องไปด้วยกัน
ครับครับ
อืมอืม นะ
เอามาเพื่อนๆที่ อยากรับข่าวสารจากทาง KT นะครับก็เรียนเชิญที่ QR ตัวนี้เลยนะครับ System ตอนนี้ยังปิดอยู่คิดว่ายังปิดอยู่สักระยะหนึ่ง รอโมเมนตัมรอบใหม่นะครับ
โอเคครับ
โอเคงั้นพวกเราสัปดาห์นี้มีเท่านี้นะครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ